แนนนี่
บ้าบอ
คอแตก ใช่ มาร้านค้าเมซอนนะครับ แนนนี่ซื้อกาแฟ ทำไมเหรอ แนน
ไม่ผลรถ
ไม่มี
เอาคาปูเย็นหนึ่งค่ะหวานปกตินะคะ แล้วก็ black coffee เย็นหนึ่ง อะไรอะคะ
ไปไหนคะ
ไปเที่ยวค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ฮิโนกิค่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เหรอวันนี้จะไปเป็นสาวญี่ปุ่นหรือเปล่านะ
ไม่เคย ไปปะ ตัวเองว่าคนเยอะไหม เฮ้ยเยอะว่ะ
ใหญ่เท่าไหร่อะร้อยเท่าไหร่ร้อยสามร้อยหกร้อย
จริงปะ ตัวเองไปทางไหนคะ
เป็นไงคะคุณแอน
เวียนหัวตัวเอง
ถึงไหนละ
ฮิโนกิแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามถึงหรือยังจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮิโนกิแลนด์แล้วนะคะ
คืออะไรวะฮิโนกิแลนด์คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพิ่งเคยมา
อ๋อเหรอครั้งแรกในชีวิตของเธอ
ใช่ค่ะ
อืม วันนี้จะมาเป็นสาวญี่ปุ่น
จะได้เป็นหรือเปล่า
ผ่านภาพ ผ่านภาพ สองท่านนะครับ เท่าไหร่จ้าแนนนี่
สองร้อยหกสิบบาท
สองร้อยหกสิบบาท นี่นะครับมาถึงฮิโนกิ
อ๋อ
นี่บัวชัว นี่ก็จะเป็นแผนแผนผังนะครับ อ่าแปลนว่าตรงไหนมีโซนอะไรบ้างนะครับ
ก็โชว์
เย้ถึงแล้วแนนนี่แนนนี่ เป็นไงคะแนนนี่ แนนนี่เขาใส่ชุดด้วยนะ มาถึงแล้วไม่ใส่นี่ไม่คุ้มนะบอกให้
ทายก่อน
พามพามปรามพาม เป็นไงจ๊ะแนนนี่
เดินไปเรื่อยๆค่ะ ที่ที่เขามีให้เดิน
สนุกไหมจ๊ะ
อะไรนะ
ไม่สนุกเหรอ
ตัวเองเขาบอกว่าเขามีแต่งหน้าทำผมด้วยใช่ไหม
อืม พูดอะไรหน่อยดิ ว้าว เอาละครับได้มาสมใจตามคำล่ำลือ อยากมานานแสนนานแล้ว เธออยากมานานมากแล้วครับ ตอนนี้ความรู้สึก เป็นไงบ้างจ๊ะ
ร้อนกว่าที่คิด
ร้อนมากเหรอ
ก็ไม่มากเท่าไหร่ก็ดีกว่า
ตื้อดื้อตื้อดื้ออะไรอะไร มีลิฟต์ด้วยนะเนี่ยนั่งแบบถ้าจะถ่ายรูปอ่ะ
ไม่เลยเดี๋ยวใส่ชุดญี่ปุ่น
ใช่
มาสำรวจที่พักมาหามุมถ่าย
มีสาธิตการนั่งแล้วครับ สาวญี่ปุ่น <laughs> ให้
ไปชั้นไหนอ่ะ
ชั้นบนไง
ชั้นบนไหนหนึ่งสองสาม
สี่ แล้วค่อยเดินลงเอา เรียนนี่จ๊ะ เป็นไงจ๊ะ น่ะสวนกระเทียมของเขา
ใช่เหรอ
ใช่
คิดตู่
ตึ๊ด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 
ไม่ใช่ไก่ค่ะ
สนุกไหมจ๊ะ บรรยากาศเป็นไงบ้างจ๊ะ
บรรยากาศตอนนี้ก็ดีค่ะไม่ได้ร้อนมาก
ว้าวด้านนู้นดูสวนกระเทียมครับ การปลูกกระเทียมที่ดีที่สุดนักรบนะครับ นักรบญี่ปุ่นสมัยก่อน นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์
ทำอะไรคะตัวเองวันนี้เรารอตากล้องผูกเชือกรองเท้าอยู่นะคะ
ว้าว สวยงาม ไม่ขายเหรอ เสื้อผู้ชายเนี่ย
ตัวอย่าแต่งได้ไหม
ส่วนจะ ว้าย มาแล้ว ลึก แถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่น ไหนช้าแนน
ไปแต่งตัวค่ะ
แนนนี่แนนนี่จะไปใส่ชุดญี่ปุ่นแล้วนะครับ จะเป็นสาวญี่ปุ่นแล้ว เธอจะเป็นสาวญี่ปุ่นแล้ว นู่นดิไปนู่น มันก็ต้องเข้ากับนั้นมั้ง มาแล้วแนนนี่จะเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ ด้านนี้สิ ป่ะ จะมาเลือกชุด นี่ก็จะเป็นรองเท้า นี่ก็เป็นสไตล์การแต่งตัว มีรองเท้าให้เลยนะ ชุดชุดเด็กครับ
ไม่
นี่จะเป็นชุดเด็ก ตอนนี้มาเลือกชุดให้กับแนนนี่ครับ จะใส่ชุด ญี่ปุ่น จะเป็นสาวญี่ปุ่นหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ กำลังเลือกชุดอยู่ ไม่มันนั้นมันธรรมดาไปปะ เลือกดูก่อนใจเย็น ก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับ เลือกชุดครับ เลือกชุด
ดูน้ำเงินก่อนได้ไหม
ได้แล้วเหรอชุดอ่ะ ได้ชุดแล้วเหรอ ไหนดูดิ
ได้ก็ได้อะ
ได้ชุดแล้วฮะ ตัวกัน จะไปแต่งตัวแล้วครับ
เดี๋ยวขอบัตรส่วนลดได้ค่ะ
ได้ชุดแล้ว
เดี๋ยวเราโบสีชมพูบานเย็นชั้นที่สองได้เลยค่ะ ปีที่สองเลยนะคะสีชมพูบานเย็นค่ะใช่ค่ะ
โบหลังใช่ไหม
เพิ่มเงินสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ รับมาห้าร้อยนะคะ ดูแบบ เดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ
ศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสามค่ะ
เลือกชุดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสองค่ะ
ห้าสองสี่หกค่ะ
ห้าสองสี่หกนะคะ อันนี้เป็นกุญแจล็อกเกอร์นะคะ
ค่ะ
ไว้เก็บของเก็บสัมภาระค่ะ เดี๋ยวรอไปเสร็จสักครู่นะคะ
ค่ะ
ชุดได้แล้ว แต่รองเท้าด้วยนะ
เดี๋ยวไปเสร็จสีขาวนี้นะคะ
เลือกรองเท้าเอามา เดี๋ยวชุดถือให้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะตัวเองเขาต้องเอาไปนี้ก่อน ฮึบ
โอเคได้ชุดแล้วนะครับ ตอนนี้เลือกรองเท้าอยู่นะครับเนี่ยนี่
นี่
เอาให้มันเข้ากับชุดนะ สีแดงปะ ไป
ใส่ได้เปล่า
นำไปดิ เออลองดูดิ ลองก่อน ได้ เลือกรองเท้าอยู่นะครับ เนี่ยโอเคดิ อันเนี้ย
หูเจ็บ
มาแต่งตัวครับ ยื่นให้พนักงานก่อน
ค่ะให้ผู้หญิงเลยชุดให้ผู้หญิงเลยค่ะ
ครับ
ผู้ชายห้ามเข้า
กระเป๋าอะ
เป๋าตังไป
ที่จุดรับของก่อนนะครับ ที่โถงรอระหว่างมาเช่าชุดนะครับ ชุดก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ผู้ใหญ่เด็กก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วแต่วันนะครับ เป็นช่วงก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดด้วยนะครับ ว้าว มาแล้วสาวญี่ปุ่นครับ สาวญี่ปุ่น เออ ว้าว เป็นไงครับตอนนี้เป็นสาวญี่ปุ่นแล้ว เย้ น่ารักอ่ะ นี่สาวญี่ปุ่นมาแล้วจ้า ให้ ให้อะไรดี
ไม่ให้ ขอ ขอตังค์
พามพามเดินไป เนี่ยมากับสาวญี่ปุ่น เย้เดี๋ยวค่อยๆถ่ายไปก่อน Hello, what your name?
What?
Hi
ไม่ให้
อาริกาโตกะโตะกะเตะดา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 ไงจ๊ะ สมคำล่ำลือได้ถ่ายรูปแล้ว
เด้งใส่ชุดนี้คือรู้สึกอึดอัดมาก
ไม่ไม่สวยแล้วค่ะ กับคุ้มค่าไง
ชุดสวย
กับการที่แบบ
ชุดสวยค่ะ
จะได้
แต่ว่าอึดอัดมากเลยค่ะ
ธรรมดาแหละจ้ะ
แนะนำทุกคนนะคะ ถ้าจะมาก็คิดดีๆนะคะ
ว้าว
ก่อนจะใส่ชุด
ขนาดนั้นเลยดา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 ไงจ๊ะ สมคำล่ำลือได้ถ่ายรูปแล้ว
เด้งใส่ชุดนี้คือรู้สึกอึดอัดมาก
ไม่ไม่สวยแล้วค่ะ กับคุ้มค่าไง
ชุดสวย
กับการที่แบบ
ชุดสวยค่ะ
จะได้
แต่ว่าอึดอัดมากเลยค่ะ
ธรรมดาแหละจ้ะ
แนะนำทุกคนนะคะ ถ้าจะมาก็คิดดีๆนะคะ
ว้าว
ก่อนจะใส่ชุด ก็อยากได้ดอกสีเหลือง
ไปดิ
อันนี้ค่ะ
เป็นไงข้างคะ
ร้อนแล้วค่ะตอนเนี้ย
ร้อน
ร้อนสุด
ได้รูปตามที่ต้องการได้ยัง
ๆยังไม่ครบเลยค่ะ